สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะครับประจำวันที่ สิบห้า พฤศจิกายนนะครับกับช่องชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลนะครับ วันนี้สรุปข่าวลิเวอร์พูลนะครับสั่นสะเทือนวงการแน่นอนเรามีสามข่าวร้อนที่รับรองว่าแฟนๆต้องตื่นเต้นและเร้าใจอย่างแน่นอนนะครับ มีหลายข่าวเลยนะฮะเรื่องแรกนี่ก็คือ พลิกโผช็อกโลกนะครับเจเก้นคล็อปหักมุมเฉลยงานใหม่ ก็เป็นนักวิเคราะห์บอลโลกนะครับ แล้วก็มี วิวาทะสุดกวนมาฝากด้วยนะฮะคิดถึงจริงๆส่วนเรื่องที่สองนะครับหน้าหงายพรีเมียร์ลีกตบหน้าฮาร์เวิร์ดเว็บชี้ชัดหงแดงถูกปล้นประตูนะครับ เฮ้ยยังบ่แล้วอยู่นะครับเอาเป็นว่ามาดูกันหน่อยนะครับพรีเมียร์ลีกตบหน้าฮาร์เวิร์ดเว็บ ที่เป็น หัวหน้าของ PGMOL นะครับว่าตบหน้ายังไงนะครับส่วนเรื่องที่สามนะครับดีลฟ้าประทานลิเวอร์พูลเดินเครื่องเงียบเจรจาชิลกานาบี้แบบไร้ค่าตัวจากเสือใต้นะครับอ่าทั้งหมดทั้งมวลนี้คือสามเรื่องราวที่เราคัดมาให้คุณในวันนี้นะครับคิดว่าการตัดสินใจของเจนคล็อปเป็นอย่างไร ดีลฟ้าประทานกานาบี้จะเกิดขึ้นจริงหรือไม่ ก็ร่วมแสดงความคิดเห็นของคุณได้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับแล้วก็อย่าลืมนะฮะ ติดตามชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลแล้วก็ร่วมเชียร์หงแดงลิเวอร์พูลไปพร้อมๆกันกับช่องชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลนะครับ เราไปเริ่มต้นกันที่ข่าวแรกกันเลยนะครับเป็นสื่อจาก ลิเวอร์พูล ดอท คอม นะครับ สรุปผลงานแข้งหงแดงนะครับ แบลลี่อกหักตกรอบบอลโลกแล้วนะครับเวียดฟอร์มแจ่มส่วนสามทหารเสือดัตจ่อลุยบอลโลก น้ำตาปะทะตั๋วบอลโลกแบลลี่ช้ำโดน วี อาร์ ซ้ำรอยหงเส้นทางดับฝัน ขณะที่สามแข้งดัตจ่อปิดจ็อบ พักเบรกทีมชาติครั้งนี้ก็คือบทสรุปของความรู้สึกที่หลากหลายนะครับมีทั้งความเจ็บปวดจากการอกหักของดาวรุ่ง และความหวังที่ใกล้จะเป็นจริงของสตาร์รุ่นพี่ภายใต้การจับตาของอาร์เนอร์สล็อต นี่คือ สรุปดราม่าที่เกิดขึ้นกับแข้งหงแดงในเกมคัดเลือกฟุตบอลโลกนะครับ ช้ำซ้ำรอยหงแบลลี่อกหักตกรอบสุดท้ายแล้วนะครับ นับเป็นค่ำคืนที่แสนเจ็บปวดของคอนเนอร์แบลลี่นะครับดาวรุ่งที่สวมปลอกแขนเป็นกัปตันทีมชาติไอร์แลนด์เหนือ เมื่อทีมของเขาเกือบที่จะบุกไปยันเสมอสโลวาเกียได้สำเร็จนะครับแต่แล้วความอกหักก็มาเยือนเมื่อโทมัสบ๊อบเชกยิงประตูชัยดับฝันไอร์แลนด์เหนือในนาทีสุดท้าย จบเกม พ่ายไป หนึ่งศูนย์ นะครับและเส้นทางสู่ฟุตบอลโลกต้องยุติลงทันที ความเจ็บปวดซ้ำซ้อน ในเกมนี้ครับไอร์แลนด์เหนือเผชิญชะตากรรมที่คุ้นเคยเมื่อสโลวาเกียถูก วี อาร์ ริบประตูเนื่องจากผู้เล่นล้ำหน้าไปรบกวนการเล่นซึ่งเป็นเหตุการณ์ที่คล้ายคลึงกับที่ลิเวอร์พูลเพิ่งโดนมาหมาดๆก่อนที่ดานบลาดจะมาโดนใบแดงเพิ่มเติมอีกนะครับ สามทหารเสือดัตจ่อปิดจ็อบคว้าตั๋ว สถานการณ์กลับกันโดยสิ้นเชิงนะฮะสำหรับสามประสานชาวดัตเวอร์จิล ฟันไดค์ โคดี้ กัปโป และไบรอัน กราเฟนแบก ที่ได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงพร้อมกันในเกมที่บุกไปเสมอกับโปแลนด์ หนึ่งหนึ่ง สถานการณ์ชี้ขาดนะครับอัศวินสีส้มจะกลับไปเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของลิทัวเนียในวันจันทร์เขาเพียงแค่พวกเขาไม่แพ้ก็จะการันตีคว้าแชมป์กลุ่มและตีตั๋วไปฟุตบอลโลกได้ในทันที ส่วนฟลอเรนเวียตฟอร์มจำอินเซเล็ก ต้องการแค่เสมอ แม้จะถูกวิจารณ์เรื่องตำแหน่งกับลิเวอร์พูลนะครับแต่ฟลอเรนเวียตก็ลงสนามในตำแหน่งเพลย์เมเกอร์หมายเลขสิบที่คุ้นเคย ช่วยให้เยอรมนีเก็บชัยชนะเหนือลักเซมเบิร์กได้อย่างสวยงาม สถานการณ์ที่ขาดนะครับเยอรมันต้องการผลเสมอเป็นอย่างน้อยในเกมสำคัญที่จะพบกับสโลวาเกียในวันจันทร์นี้ เพื่อการันตีเข้ารอบฟุตบอลโลกทันทีโดยไม่ต้องไปลุ้นรอบเพย์ออฟ บทสรุปนะครับเมื่อโปรแกรมทีมชาติสิ้นสุดลง แข้งเหล่านี้ก็จะกลับมารวมพลที่แอนฟิลด์โดยมีภารกิจหลักก็คือการเตรียมความพร้อมเต็มที่เพื่อรับมือกับนอตติงแฮมฟอเรสต์ในศึกพรีเมียร์ลีกสุดสัปดาห์หน้านะครับ อ่านี่คือสถานการณ์ล่าสุดนะครับเวียดฟอร์มดีนะจ๊ะส่วนเอกิริเก้ก็ยิงได้นะฮะโซบอสไลไม่ต้องพูดถึงนะครับตัวแบกฮังการีอยู่แล้วนะครับส่วนสามทหารเสือ อ่าของฮอลแลนด์นะครับฟันไดนะครับการเป็นแบกโคดิเกโปก็น่าจะ ได้ไปบอลโลกนะครับส่วนคอนเนอร์แบลลี่นะครับ เสียใจน้ำเด้อน้องหลาเอ่ย ไม่ได้ไปบอลโลกแล้วนะครับอ่ะ เราไปต่อกันที่ข่าวต่อไปกันเลยนะครับ เป็นข่าว ที่ย้อนกลับไปที่ลิเวอร์พูลถูกริบประตูนะครับเหตุการณ์ที่ฟันไดโหม่งเข้าและไม่ได้ประตูนะฮะหลังจาก ช่วงก่อนหน้านั้นนะฮะจะเป็นทางด้านของ ฮาร์วาร์ดเว็บนะครับซึ่งเป็น หัวหน้าองค์กรผู้ตัดสิน PGMOL ออกมาพูดว่าตัดสินถูกต้องนะครับแต่ ล่าสุดนะครับ ก็ เป็นของพรีเมียร์ลีกเลยนะฮะออกมาตบหน้าอย่างจังว่าลูกนี้นะครับตัดสินผิดพลาดอ่ะเราไปดูกันหน่อยจากสื่อทางด้านของ This is Anfield นะครับเป็นสื่อชั้นนำเลยนะฮะ หน้าหงายพรีเมียร์ลีกตบหน้าฮาร์วาร์ดเว็บ คณะกรรมการชี้ชัดหงแดงถูกปล้นประตูตีเสมอเรือใบ ก็สรุปที่เป็นทางการและน่าเจ็บปวดที่สุดนะครับสำหรับแฟนบอลลิเวอร์พูลมาถึงแล้ว เมื่อคณะกรรมการผู้เชี่ยวชาญด้านการตัดสิน เค เอ็ม ไอ ของพรีเมียร์ลีกเองนะฮะ ลงมติอย่างชัดเจนว่าการตัดสินใจริบประตูตีเสมอของเวอร์จิล ฟันไดค์ในเกมที่บุกไปพ่ายแมนเชสเตอร์ซิตี้ สามศูนย์ นั้นเป็นความผิดพลาดและประตูนั้นควรได้รับการยืนยัน ความผิดพลาดที่ราคาแพงลิบลิ่วเหตุการณ์เกิดขึ้นในขณะที่สกอร์ตามหลังอยู่เพียง หนึ่งศูนย์ หากลูกโหม่งของเวอร์จิล ฟันไดค์ในนาทีที่ สามสิบแปด ได้รับการยืนยันให้เป็นประตูเกมก็จะกลับมาเสมอกัน หนึ่งหนึ่ง ทันที แต่สุดท้ายชุดเบิร์ด ผู้กำกับเส้นยกธงว่าแอนดี้โรเบอร์สันที่อยู่ล้ำหน้าอยู่นั้นมีส่วนรบกวนการมองเห็นของจานลุจิดอลลารูมาผู้รักษาประตูซิตี้และผู้ตัดสินคริสคาวานาสก็ยืนยันตามนั้น คณะกรรมการ เค เอ็ม ไอ ซึ่งประกอบไปด้วยผู้เชี่ยวชาญจากทุกฝ่ายสรุปว่าการตีความของผู้กำกับเส้นว่าโรเบอร์สันส่งผลกระทบต่อผู้รักษาประตูนั้นไม่ถูกต้อง วี เอ อาร์ และดุลยพินิจที่ผิดพลาด ประเด็นที่น่ากังวลคือไมเคิลโอลิเวอร์ผู้ควบคุม วี เอ อาร์ ในห้องควบคุมไม่สามารถเข้าแทรกแซงได้ สาเหตุเพราะผู้ตัดสินภาคสนามตัดสินแล้วว่าเป็นการล้ำหน้าโดยมีการกระทำที่ชัดเจนซึ่งอาศัยการใช้ดุลยพินิจ วี เอ อาร์ จะไม่สามารถกลับคำตัดสินได้ซึ่งมีการล็อกความผิดพลาดเอาไว้ ตบหน้าฮาร์เวิร์ดเว็บอย่างจัง ที่สำคัญที่สุดนะครับมตินี้คือการตบหน้าฮาร์เวิร์ดเว็บหัวหน้าองค์กรผู้ตัดสิน PGMOL อย่างจัง ก่อนหน้านี้เว็บนะครับเคยออกโรงปกป้องการตัดสินใจดังกล่าวในรายการ Match Official Mix Cup โดยยืนยันว่ามันเป็นเพียงการใช้ดุลยพินิจและไม่ใช่เรื่องไร้เหตุผลที่ทีมงานจะตัดสินเช่นนั้น แต่วันนี้คณะกรรมการของพรีเมียร์ลีกเองได้ลงมติแล้วว่าการใช้ดุลยพินิจในวันนั้นไม่ถูกต้อง แม้ประตูที่ถูกปล้นจะไม่มีทางกลับคืนมาได้แต่คำตัดสินของ เค เอ็ม ไอ ก็เป็นการตอกย้ำความรู้สึกของแฟนบอลลิเวอร์พูลว่าพวกเขาถูกความผิดพลาดในการตีความกฎหมายทำให้พลาดโอกาสสำคัญในการพลิกเกมอย่างแท้จริง โอ้โห อันนี้นะฮะ ก็เป็นองค์กรของพรีเมียร์ลีกเลยนะฮะที่มีชื่อว่า เค เอ็ม ไอ นะครับของพรีเมียร์ลีกเองออกมาบอกเลยว่าตัดสินผิดนะครับ ซึ่งก็เป็นการตบหน้าของฮาร์เวิร์ดเว็บเลยนะครับซึ่งเป็นทางด้านของหัวหน้าองค์กรผู้ตัดสิน PGMOL นะครับ ก็ต้องบอกแฟนๆว่ามันคนละส่วนกันนะครับพรีเมียร์ลีกก็พรีเมียร์ลีก PGMOL เนี่ยก็ขององค์กรผู้ตัดสินนะครับพรีเมียร์ลีกออกมาพูดอย่างนี้นะฮะมึงสิว่าอย่างไรบักฮาร์เวิร์ดเว็บนะครับที่จริงแอดมินเนี่ยก็ก็ไม่ได้อยากจะเอามาพูดย้อนกลับไปนะครับเพราะมันผ่านมาหลายวันแล้วนะครับแต่เนื่องจากข่าวที่ดิสอีเดนฟิลเอามาตีแบบนี้เนี่ยนะครับเราก็อยากจะอยากจะขอความเป็นธรรมบ้างนะครับเพราะตอนนี้ลิเวอร์พูลเจอแต่ วี อาร์ เล่นงานนะครับหลายเหตุการณ์เลยทีเดียวนะครับถึงแม้ว่าแฟนๆอาจจะมองว่าบักแอดมินมึงย้อนกลับไปมันบ่ได้ละละจังไหนมันก็แพ้ไปแล้วนะครับแต่ความรู้สึกแฟนบอลหงแดงอย่างผมเนี่ยนะฮะคิดว่าถ้าในจังหวะนั้นถ้าให้ประตูแล้วเป็นตีเสมอประตูตีเสมอ หนึ่งหนึ่ง เกมก็อาจจะมันกว่านี้นะครับอาจลิเวอร์พูลอาจจะไม่แพ้ยับขนาดนี้หรือว่าอาจจะ พลิกเกมก็ได้นะครับมันมองได้หลายมุมนะครับมันก็เลยอยาก รู้สึกว่ามันเหมือน แบบ เหตุการณ์ที่เราโดนเนี่ยมันเหมือนหลายๆกรณีที่ ที่คนอื่น อาจเจอเหมือนกันกับเราแต่พวกเขาได้ประตูนะครับแต่เราไม่ได้ประมาณนี้แหละฮะก็อยากจะ อยากจะฟังความคิดเห็นของแฟนๆด้วยนะครับว่ามีความคิดเห็นกันอย่างไรนะครับ เราไปต่อกันที่ข่าวต่อไปกันเลยนะฮะ ซึ่งก็เป็นข่าว จากทางด้านของ The Mirror นะครับเป็นข่าวเจอร์เก้นคล็อปนะครับแฟนๆที่กำลังลุ้นนะฮะว่าเจงคล็อปจะมาคุมทีมลิเวอร์พูลไหมนะครับตอนนี้มีคำตอบแล้วนะครับอ่ะไปฟังกันหน่อย พลิกโผเจอร์เก้นคล็อปใจถึงหยอดคำหวานแฟนๆลุ้นตัวโก่งก่อนหักมุมเฉลยงานใหม่ เป็นนักวิเคราะห์บอลโลกสุดกวน ซึ่งสู่การลอยคอยนะครับเจอร์เก้นคล็อป ยอดกุนซือมาดร็อกชาวเยอรมันสร้างความฮือฮาครั้งใหญ่นะครับด้วยการประกาศว่า คัมแบ็กข้างสนามแล้วอีกครั้งผ่านคลิปวิดีโอสุดกวนใจ ทำเอาสาวกหงส์แดงและแฟนบอลทั่วโลกเข้าใจผิดว่าเขากำลังจะกลับมารับงานคุมทีม แต่สรุปกลับเป็นเรื่องราวสุดเซอร์ไพรส์นะครับที่ทำเอาหลายคนต้องขำพลือ จักกะจี้หญ้าใต้ฝ่าเท้าหยอดคำหวานสุดระทึก อดีตเจ้านายใหญ่ของลิเวอร์พูลในวัย ห้าสิบแปด ปีนะครับหยอดแฟนๆด้วยการเดินรอบสนามฟุตบอลพร้อมเสียงบรรยายที่สร้างความหวังให้กับทุกคน กลับไปข้างสนามแล้วเหรอ ผมไม่คิดถึงมันเลยนั่นคือสิ่งที่ผมคิดมาตลอดแต่ตอนนี้ผมเริ่มรู้สึกจักกะจี้อีกครั้งใต้ฝ่าเท้า ผมอยากกลับไปอยู่ใกล้ๆมันอีกครั้ง วินาทีต่อมานะครับเจอร์เก้นคล็อปก็หันมามองกล้องพร้อมสยบข่าวลือเรื่องการกลับมาคุมทีมทันทีด้วยรอยยิ้มอารมณ์ดีโอ้เปล่าครับไม่ใช่ในฐานะผู้จัดการทีมผมจะไปเป็นนักวิเคราะห์ให้กับ มอนเกต้าทีวีในศึกฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบหก ต่างหาก ไฟยังไม่มอด บทบาทใหม่ที่โลกจับตาแม้จะประกาศว่าหมดไฟในการคุมทีมจนต้องอำลาทีมแอนฟิลด์แต่บทบาทใหม่นี้พิสูจน์ได้ว่าไฟในตัวของเจอร์เก้นคล็อปยังไม่มอดลง งานใหม่สุดปังเขาจะรับหน้าที่เป็นผู้เชี่ยวชาญนักวิเคราะห์ในศึกฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบหก ที่จะจัดขึ้นในทวีปอเมริกาเหนือ ก่อนหน้านี้นะครับในปี สองพันยี่สิบห้า เจอร์เก้นคล็อปได้กลับเข้าสู่วงการฟุตบอล อีกครั้งนะครับในฐานะหัวหน้าฝ่ายฟุตบอลระดับโลกของเรดบูลและยังคงเป็นคณะกรรมการที่ปรึกษาของลีกฟุตบอลเยอรมนีหรือ ดี เอฟ แอล แม้จะไม่มีภาพเขาออกแอคชั่นอยู่บนม้านั่งสำรองแต่เจอร์เก้นคล็อปก็ยืนยันแล้วว่าเขาจะยังคงเป็นส่วนหนึ่งของเกมลูกหนังระดับโลกต่อไปในฐานะนักวิเคราะห์ที่มาพร้อมอารมณ์ขันและมุมมองที่เฉียบคมของเขานะฮะ อ่า ก็กลับมารับงานนะครับแต่ไม่ได้มาคุมทีมนะครับเป็นนักวิเคราะห์นะครับ เป็นงานที่ค่อนข้างที่จะไม่เครียดมากนะครับก็น่าจะเหมาะสมกับบอสนะครับ อ่าแต่ยังไงก็แล้วแต่ครับเราก็ยังมีลุ้นนะครับเพราะเจเก้นคล็อปเคยไปให้สัมภาษณ์ในรายการหนึ่งบอกว่า มีโอกาสที่จะกลับมาคุมทีมนะครับแต่ทีมทีมนั้นที่จะคุมก็คือ ลิเวอร์พูลทีมเดียวเท่านั้นนะครับก็ต้องรอนะครับไม่ใช่ช่วงนี้แน่นอนนะฮะ คิดฮอดคือเก่าได้บอดเอ่ย เราไปต่อที่ข่าวต่อไปกันเลยนะฮะก็เป็นข่าวเศร้านิดนึงนะ เป็นสื่อจากดิดดิดแอนฟิลด์นะครับท่านผู้ชมเป็นข่าวเอนโดนะช่วงนี้หายไปเลยนะครับ น่าสงสารจริงๆเคราะห์ซ้ำกรรมซัดเอนโดไม่เพียงแค่เป็นตัวสำรองของหงแดงนะครับแต่ตอนนี้เนี่ยกำลังถูกโละจากกัปตันทีมชาติญี่ปุ่นนะครับ เคราะห์ซ้ำกรรมซัดจริงๆนะเอนโดของเรา สถานการณ์ของวาตารุเอนโดนะครับท่านผู้ชมกัปตันทีมชาติญี่ปุ่นกำลังเข้าสู่ภาวะวิกฤตซ้ำซ้อนเลยนะฮะไม่เพียงแต่เขาต้องดิ้นรนเพื่อแย่งชิงตำแหน่งภายในทีมลิเวอร์พูลเท่านั้นแต่ล่าสุดปัญหาได้ลุกลามใหญ่โตเลยนะฮะเมื่อเขากำลังเผชิญหน้ากับการถูกโค่นจากตำแหน่งตัวจริงในทัพซามูไรบลูอีกด้วย หายจากเรดาร์สถิติการลงสนามที่น่าใจหาย บทบาทของมิดฟิลด์จอมเก๋าในวัย สามสิบสอง ปีรายนี้กับลิเวอร์พูล ภายใต้การคุมทีมของอาร์เนอ สล็อตได้ลดลงอย่างน่าใจหายนะครับ ฤดูกาลที่แล้วเนี่ยเอนโดถูกใช้เป็นตัวปิดเกมอย่างสม่ำเสมอโดยลงสนามถึง สามสิบสอง เกม แต่มาในฤดูกาลนี้ลงเล่นไปเพียง เจ็ด นัด รวมแล้ว สองร้อยสามสิบห้า นาที และที่น่าตกใจคือในพรีเมียร์ลีกเขาได้สัมผัสเกมแค่ สามสิบหก นาทีเท่านั้น ก่อนหน้านี้สล็อตยังพอใจที่เอนโดได้ไปรักษาจังหวะการเล่นกับทีมชาติญี่ปุ่น แต่ตอนนี้แม้แต่ประตูบานนั้นก็กำลังจะปิดลงนะครับ โค่นกัปตัน ซาโนะดาวรุ่งพุ่งแรงเสียบแทนที่ ความน่าเป็นห่วงล่าสุดนะครับเกิดขึ้นในเกมที่ญี่ปุ่นชนะกาน่า สองศูนย์ เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาเอนโดนะครับมีชื่อเป็นเพียงแค่ตัวสำรองและต้องนั่งดูเกมตลอด เก้าสิบ นาที สื่อญี่ปุ่นรายงานตรงกันว่าฮาจิเมะโมริยาสุกุนซือทีมชาติญี่ปุ่นกำลังปักใจกับไคซูซาโนะมิดฟิลด์จากไมล์ศูนย์ห้า มากกว่าโดยซาโนะในวัย ยี่สิบสี่ ปี คือผู้ที่โชว์ฟอร์มเด่นสุดขีดในเกมนั้น โดยการทำแอสซิสต์และทำสถิติเกมรับสูงสุดถึง สิบเอ็ด ครั้งเข้าสกัดบอล ห้า ครั้งและตัดบอลได้ หก ครั้ง การแจ้งเกิดของซาโนะเกิดขึ้นในจังหวะที่เอนโดหลุดจากทีมชาติถึง สี่ เกมหลังสุดทำให้ซาโนะยึดตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวกลางได้อย่างต่อเนื่องโดยมีปลอกแขนกัปตันทีมเป็นเพียงสิ่งเดียวที่เอนโดยังคงเหลืออยู่ สัญญาณเตือนถึงหงแดงอนาคตที่อาจสั่นคลอน การที่เอนโดเสียตำแหน่งตัวจริงในนามทีมชาติซึ่งเป็น ที่ที่เขาเคยถูกใช้เพื่อรักษาความฟิตให้พร้อมสำหรับลิเวอร์พูล คือปัญหาใหญ่ที่ส่งผลกระทบเป็นลูกโซ่ถึงอาร์เนอ สล็อตทันที แต่ปัญหาที่ใหญ่กว่านั้นคือหากเอนโดนะครับหลุดจากตำแหน่งตัวจริงในนามทีมชาติอย่างถาวร เนื่องจากการขาดโอกาสลงสนามให้กับสโมสร ก็อาจถึงเวลาที่ตัวเขาและตัวนักเตะเองจะต้องพิจารณาผลักดันเพื่อย้ายทีมในตลาดการซื้อขายนักเตะครั้งต่อไปอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับ โอ้โห ก็ต้องบอกว่า มันมีโปรแกรมฟุตบอลโลกรออยู่ข้างหน้าด้วยนะครับเอนโดก็อายุเยอะแล้วนะครับสามสิบสองปีนะครับก็อยากจะไปฟุตบอลโลกด้วยนะครับ เอาละครับบัดตานี มีโอกาสเลยที่จะต้องมองหาทีมใหม่ในตลาดเดือนมกราคมนะครับเพราะ ถ้าไม่ได้ลงเล่น นะครับมันก็ ไม่ได้ไปบอลโลกแน่ๆนะครับหรือจะพลิกฟอร์มได้หรือไม่ พลิกฟอร์มให้ถูกใจอาร์เนอ สล็อตให้ส่งลงเล่นนะครับแต่ คงยากนะครับที่จะเบียดกองกลางลิเวอร์พูลณตอนนี้ได้นะครับแล้ว สถานการณ์ลิเวอร์พูลก็ยังไม่ค่อยสู้ดีนะครับฟอร์มไม่ค่อยดีด้วยเอนโดก็เลยถูกดองยาวเลยนะครับ น่าเป็นห่วงนะเพราะดูจากสถิติการลงเล่นในฤดูกาลนี้เพียงเจ็ดเกมเท่านั้นเองนะครับสองร้อยสามสิบห้านาทีนะครับ ทั้งหมดนะรวมทุกถ้วยแล้วก็พรีเมียร์ลีกได้ลงเล่นแค่สามสิบหกนาทีเท่านั้นมันน้อยกว่าลิโอเอ็นคูโมฮาซะอีกนะครับโอ้ หนักเลยนะเอนโดของเรา อ่ะเราไปต่อกันที่ข่าวตลาดการซื้อขายนักเตะกันหน่อยนะครับ ก็เป็นอของฟรีที่เรากำลังเล็งๆอยู่นะครับอ่ะเป็นสื่อจากลิเวอร์พูลเอ็กโคเลยนะครับ ดิวฟ้าประธานลิเวอร์พูลเดินเครื่องเงียบเปิดโต๊ะเจรจาชิลกานาบรี เสริมหอกแบบไร้ค่าตัว แผนล่าดาวดังแบบสุดคุ้มเริ่มต้นขึ้นแล้ว ลิเวอร์พูลนะครับภายใต้การนำทัพของอาร์เนอ สล็อตก็ตกเป็นข่าวใหญ่ว่าได้เปิดฉากเจรจาเพื่อดึงตัวแซกานาบี้ปีกตัวฉกาจของเสือใต้ไบเยิร์นมิวนิกมาร่วมทีมแบบไม่มีค่าตัวในช่วงสัปดาห์หลังสถานการณ์สัญญาของดาวเตะทีมชาติเยอรมนีรายนี้เต็มไปด้วยความไม่แน่นอนนะครับ โอกาสทองบอสแมน ที่หงแดงตรงขวา อดีตเด็กปั้นของอาร์เซนอลในวัยเพียงสามสิบปีรายนี้นะครับทำงานสุดยอดกับเสือใต้ตลอดแปดฤดูกาล ยิงไปเกือบหนึ่งร้อยประตูแต่สัญญาของเขากำลังจะสิ้นสุดลงหลังจบฤดูกาลนี้นั่นหมายความว่าตั้งแต่เดือนมกราคมเป็นต้นไปกาดาบี้จะสามารถเจรจาสัญญาล่วงหน้ากับสโมสรต่างแดนได้ แบบทันที ด้วยกฎ บอสแมนดิลสกายสปอร์ตเยอรมนีนะครับยืนยันว่าลิเวอร์พูลได้เพิ่มชื่อกานาบี้เข้าไปในลิสต์เป้าหมายลำดับต้นๆ โดยเหตุผลสำคัญคือการย้ายทีมแบบไร้ค่าตัว นี่คือกลยุทธ์หงแดงที่ต้องการตัวเลือกแนวรุกคุณภาพสูงระดับยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในราคาศูนย์บาท เพื่อประหยัดงบประมาณมหาศาล ไปใช้เสริมทัพในจุดอื่นที่จำเป็นกว่า และข่าวระบุว่าบอร์ดบริหารได้เริ่มสอบถามถึงความเป็นไปได้เบื้องต้นแล้วนะครับ บาเยิร์นยอมลดค่าเหนื่อยขณะที่ทางฝั่งบาเยิร์นมิวนิกเองก็ยังไม่ยอมแพ้กัมปานีกุนซือเสือใต้เผยกล่าวชื่นชมฝีเท้าของกานาบี้ว่าเป็นนักเตะที่ถูกประเมินค่าต่ำกว่าฝีเท้าไปมากและต้องการรั้งตัวไว้ อย่างไรก็ตามนะครับมีรายงานมาว่าการเจรจาสัญญาใหม่เกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อกานาบี้ยอมลดค่าเหนื่อยที่รับอยู่ในปัจจุบันลงเท่านั้น ทั้งนี้เดี๋ยวนี้มีโอกาสสูงครับที่ปีกดีกรีแชมป์ยุโรปจะโบกมือลาถิ่นอาริอันส์อารีนา ลิเวอร์พูลจึงต้องเร่งเครื่องเดินหน้าปิดดีลนี้ให้ได้ก่อนที่จะถูกคู่แข่งคนสำคัญอย่างยูเวนตุสปาดหน้าคว้าตัวไปครองนะฮะ ของดีนะฮะสำหรับแซกานาบี้นะครับเอ๊ะ ก็ต้องบอกว่า ตอนนี้กานาบี้สามสิบแล้วเหรอครับโอ้โหผมนึกว่ายังไม่แก่ขนาดนี้นะครับหรือข้อมูลผมผิดก็ขออภัยนะฮะ ก็หมดสัญญากับเสือใต้นะครับอืม ถ้าถามว่าตอนนี้เนี่ย อ่า น่าจะคว้าตัวมาไหมสำหรับพี่เองก็ ก็โอเคนะแต่ว่าต้องไปตกลงในเรื่องของค่าเหนื่อยนะฮะ ว่าจะเป็นยังไงนะครับเอ๊ะสามสิบปีแล้วเหรอทำไมเร็วอย่างนี้นะครับ สามสิบปีจริงเหรอนะครับ เดี๋ยวดูข้อมูลกันนะครับว่า สามสิบปีจริงหรือไม่นะครับ นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะครับซึ่งเป็นรอบเช้าของวันที่สิบห้าพฤศจิกายนนะครับก็ก็ติดสถานการณ์ไปพร้อมๆกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลเชียร์ไปพร้อมกันนะครับขอฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็เพจน่ารักน่ารักชื่อว่าทาสแมวข้างล่างนี้นะครับไปร่วมแสดงความคิดเห็นนะครับแล้วก็ไปร่วมเชียร์นะครับไปร่วมแสดงความรู้สึกได้นะครับที่เพจนั้นนะครับแล้วก็ช่องนี้ด้วยนะครับแล้วกลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ จวดพี่น้องจวด ดูแลสุขภาพนะครับหนาวแล้วพี่น้องเอ่ยใส่เสื้อกันหนาวนะครับอันช่วงนี้หน้าหนาวก็อย่าลืมดูแลสุขภาพเดเซียหงแดงลิเวอร์พูลไปน้ำกันดนๆเด้อพี่น้องเด้อสวัสดีครับ
ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ